วันเด็กปีนี้พี่ขุนเขาชวนคุณแม่ไปดูเครื่องบินรบที่กองบิน ยี่สิบสาม เนื่องจากเครื่องบินรบบินผ่านตึกที่คุณแม่ทำงานอยู่ ตอนแรกคุณแม่ตั้งใจจะพาพี่ขุนเขาขึ้นเครื่องบินถ่ายรูป และแล้วพี่ขุนเขาก็ทนรอการต่อคิวไม่ไหว คุณแม่ก็เลยชวนพี่ขุนเขาไปดูการแสดงการฝึกสุนัข
นะครับ เจ้าของไม่ได้นะครับ เขาซื่อสัตย์และจงรักภักดีต่อเจ้านายเขามากนะครับ อยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดีนะครับ นี่คือ สุนัขเคนายของกองบิน ยี่สิบสาม นะครับ ปกป้องเจ้านายเท่าชีวิตนะครับ อ่าเมื่อข้าศึกยอมแพ้นะครับ
พี่ขุนเขาชอบการแสดงการฝึกสุนัขมาก
ภูมิครับสุนัขของเราก็จะสั่งให้สุนัขกลับมาปรบมืออีกสักครั้งครับ
และขอคุณแม่ กินไอศกรีมก่อนกลับ งานวันเด็กปีนี้พี่ขุนเขาชอบมาก ประทับใจมาก แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ